กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กราบสวัสดียามค่ำคืนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องเอ๋บ้าง กดติดตามกันไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะ ช่วงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ไปตามสถานการณ์นะคะ อะไรที่ง่ายๆ เราก็ทำให้แบบสะดวกรวดเร็วนะคะ ทันใจนะ หลายๆท่านไม่ชอบแคป หลายๆท่านชอบการพูดมากกว่านะคะ เป็นกลางๆแล้วกัน หนูลงให้ทุกๆวันนะคะ ทั้งพูดด้วยแล้วก็แคปด้วยนะคะ ใส่พูดนะคะก็จะพูดให้ฟังนะคะ แล้วก็ใส่แคปก็จะแคปกันไปนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ รับชมแบบผ่านๆก็ได้นะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะว่าเข้ามากกว่าหลุนหลุนมากกว่าเข้าช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่ารัฐแนวทาง อ่า แนวทางฮานอยนะคะ ปังมาก ปังมากจริงๆ ยิ่งชุดวินนี่เข้าแบบติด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 กันเลยนะคะ วันนี้เนาะ สวัสดียามดึกด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าช่วงนี้ดึกดึกมากแล้วจริงๆนะคะ หลายๆท่านคงนอนกันแล้วแหละ อ่ะ เรามาวิเคราะห์แนวทางแรกคือลาวจำปาสักเลยเนาะ ผลเมื่อวานออกอะไรจ๊ะ หนึ่งแปดสาม ลาวสองสี่ ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ หนึ่งมา หนึ่งมานะคะ นะ หนึ่งมานะ หนึ่งมาวิ่งนะ เห็นไหม แล้วลองมาสองคือรูทวิ่งนะคะ สองทั้งวิ่งและรูทนะ หนูบอกเสมอเนาะ ว่า เล่นให้ต้องให้ได้วิ่งไว้ก่อน วิ่งได้สตังค์ใช้แน่นอน ได้น้อย ได้ทุกวันนะจ๊ะ ต่อกันด้วยแนวทางลาวจำปาสักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูซิว่าลาวจำปาสักเด่นอะไรนะ สำหรับผลเด่นวันนี้นะคะ ผลได้หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง รองสอง เน้นหนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก รองสองสาม สองหนึ่ง สองเก้า กันหนึ่งศูนย์และสองแปด เห็นไหมคะ เนี่ยคือวางคือชูป้ายนานมากนะคะ อย่างกับแบบประกวดนางสาวไทยเลยนะ จะบอกเลยนะ อ่ะ สี่หนึ่งห้า สองหนึ่งเก้า สามหนึ่งหก บางท่านบอกว่าแคปไม่ทันนะ ขึ้นเร็วจัด หนูก็พูดไปด้วยนะ แคปไปด้วยนะ แคปได้เลยนะ คือชูแบบป้ายนานมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะ ต่อกันเลยนะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ผลออกอะไรจ้าเมื่อวานนี้ ออกแปดสี่สองล่างสามหก ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ สามมาเจาะไม่เข้านะ สามมาสี่มาก็รูทเด้งกันบนล่างเลยนะ สำหรับลาวสตาร์รูทวิ่งนะ สามมาสี่มาคือเด้งบนล่างไปเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ เรามาตามต่อซิวันนี้ เมื่อไหร่จะมาเจาะใช่ไหม หลายๆท่านบอกแล้วนะ วิธีการเล่นของหนู หนูไม่ได้เป็นคนแม่นนะคะ ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เล่นตามที่เราบอกนะ ให้วิ่งไว้ก่อน แล้วก็ไปกดติดตามทางแฟนเพจด้วยนะ คนรัก ไอ้คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะ อ่ะ ตามต่อมาเลยนะ สำหรับแนวทางวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวสตาร์เด่นหนึ่ง รองสอง เน้นหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะอ่าเห็นกันไหมลองสองหนึ่ง สองแปดและสองสามนะคะกันหนึ่งศูนย์ สองเจ็ด หกหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่และสี่หนึ่งเก้า แคปกันไว้นะจ๊ะสำหรับแนวทางวันนี้นะ คึกคืนกันหน่อยนะคะเมื่อวานเราหยุดแล้วเสาร์อาทิตย์เราหยุดพักผ่อนนะคึกคืนกันหน่อยนะวันจันทร์ใครทำงานลุยงานเช้าก็ขอให้กระปี้กระเป๋าในการทำงานแต่เช้านะจ๊ะ สู้ๆลุยงานเต็มที่นะคะงานคือเงินเงินคืองานนะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะสู้ๆนะอ่ะต่อกันเลยสำหรับแนวทางต่อมาคือฮานอยพิเศษเมื่อวานออกสองหกหนึ่งล่างสามหนึ่งซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะหนึ่งมาเด้งบนล่างกันไปนะหนึ่งมาเด้งบนล่างกันไปเห็นไหมคะหนึ่งเด้งบนล่างแถมเจาะมาเลยนะคะตัวกันนะหนึ่งสาม ยินดีด้วยสำหรับฮานอยพิเศษนะคะ ปรบมือสิคะรออะไรนะ อ่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนไปไปไหนมาไหนดูแลรักษาสุขภาพด้วยใส่แมสนะคะเว้นระยะห่างด้วยกินร้อนช้อนกลางนะคะล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะ ตามต่อกันเลยนะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮานอยพิเศษเด่นหนึ่งรองสองนะคะวันนี้แบบเด่นมากๆเลยนะหนึ่ง สองไม่ว่าจะเป็นทุกแนวทางเลยนะ อ่ะแต่ใช่ว่าเสมอไปนะเราไม่รู้เลยนะคะว่าเลขจะออกอะไรใช่ไหมคะเนาะอ่ะเน้นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าลองสองสาม สองเจ็ด สองแปด กันหนึ่งสามและสองเก้านะคะ แปดหนึ่งเก้า สองหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งห้า นะซึ่งบอกเสมอเนาะเราไม่รู้เลยนะคะว่าเลขจะออกอะไรถ้าเรารู้เรารวยไปแล้วนะคะเล่นหวยไม่มีใครเขารวยหรอกนะจ๊ะเขาเล่นเอาขำๆเล่นเอาแบบค่ากับข้าวกรุบกริบกรุบกริบนะคะไม่เล่นแล้วเหมือนลงแดงเท่านั้นเองหลายๆคนบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆน้องเอ๋ใช่ไหมอ่า เนาะ อ่ะตามต่อกันเลยนะคะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสาม ฮานอยชุดวินนะผลออกห้าสองเก้าล่างออกสองเจ็ดซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะสองมานะ อ่ะ เอางี้ดีกว่าเราไม่ต้องเน้นวิ่งรูทก็ได้เอาเลยเน้นเจาะเอาไปเลยเข้าเจาะ สองเก้านะคะ เมื่อวานก็ขอเจาะห้าเก้าวันนี้ออกเจาะสองเก้านะคะยินดีด้วยสำหรับแนวทาง ชุดวินนะคะตามชุดชุดชอบชุดไหนตามชุดนั้นชอบชุดไหนตามชุดนั้นชุดไหนเข้าดีกว่าตามชุดนั้นนะคะ เดี๋ยวหาแนวทางชุดวินก่อนสักครู่ค่ะเป็นไงตามสัญญาแล้วเห็นไหมคะบอกว่าวันนี้นะคะจะปริ้นมาให้สวยๆนะคะเพราะลายมือลายมือไม่สวยจริงบางท่านบอกมองลายมือไม่ชัดเลยนะคะเนี่ยแหละก็เลยมาปริ้นให้นะคะลายมือไม่สวยนะอ่ะสำหรับแนวทางวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชุดวินนะคะฮานอยได้เจ็ด แปด หนึ่งและหกและเก้านะคะ นี่แคปกันไว้แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะมาหรือเปล่านะจ๊ะแคปกันทันหรือเปล่าอ่ะอีกสักนิดนึงเดี๋ยวจะบอกว่าแคปกันไม่ทันอีกอ่ะน้องเอ๋เร็วไป นะคะ ทันแล้วเนาะอ่ะ สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายนี่เรามีฮานอยกันต่อนะ ดูซิว่าชุดธรรมดามาหรือเปล่าสำหรับชุดธรรมดานะคะออกห้า สอง เก้าล่างสอง เจ็ดซึ่งเข้าวิ่งรูตัวเด่นนะเก้ามานะวิ่งรูตัวเด่นนะคะเก้ามาเจาะไม่เข้าต้องขออภัยวิ่งรูทยินดีด้วยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยชุดธรรมดา ตามต่อกันเลยนะคะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเด่นนะเจ็ดรองแปดค่ะ เน้นเจ็ด หกใช่ไหมคะ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ รองแปด เก้า แปด สอง แปด หก กันเจ็ด สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง เจ็ด แปด หก เจ็ด สี่นะคะอาจจะแบบว่าสลับเลขนิดนึงก็ต้องขออภัยก็แคปกันไว้แล้วก็ดูกันไว้เนาะเพราะว่าหนูอ่านกับหลังนะเนี่ยบางครั้งเนี่ยอ่านกับหลังอ่ะคือดูยากมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นแค่เงาเงาเองนะคะท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะดูง่ายกว่าหนูเนาะหนูก็บางครั้งพูดให้สำหรับคนที่แบบแคปไม่ทันนะคะหนูก็จะพูดให้แล้วกันเนาะ จะได้ทันนะคะจดไปพร้อมกันแล้วกัน สำหรับสายจดก็จดนะคะสำหรับสายแคปก็แคปเนาะแล้วก็มาดูว่าเราเป็นหลักฐานด้วยนะว่าเข้าจริงๆหรือเปล่านะคะหรือว่ามโนไปเองนะจ๊ะอ่ะ ตามต่อนะสำหรับฮานอย VIP ประจำที่สามนะ ผลออกสี่ แปด เจ็ดนะล่างหก สามซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ เจ็ดมาแปดมานะคะคือเด้งกันไปแล้วนะกี่ยกแล้วคะเนี่ยกี่เด้งนะเจ็ดก็มาแปดก็มาสองเด้งแล้วนะรูทวิ่งก็สองเด้งนะเป็นสี่เด้งนะคะเจาะกันอีกนะตัวรองนะคะเข้าแปด เจ็ดแถมล่างแตกกันอีกโห กี่เด้งต่อกี่เด้งนะคะก็ยินดีด้วยสำหรับแนวทาง เมื่อวานนี้นะคะวันที่ยี่สิบสามเนาะ เจาะโอ้โหไม่รู้คือบอกเลยว่าเอาคืนนะเอาคืนนะจะหลังจากหลุดมาวันนี้เอาคืนนะจ๊ะอืม ต่อกันเลยนะคะสำหรับแนวทางสุดท้ายและท้ายสุดฮานอย VIP ประจำวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นสามรองสี่เน้นสอง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด รองสี่ ห้า สี่ สาม สี่ เก้า กันสาม เก้า สาม เก้าและสี่ หกนะคะ มีทุกวันนะพิมพ์ผิดทุกวันนะคะอาจจะเบอร์หน่อยนะช่วงนี้เพราะว่าดึกด้วยอะไรด้วยนะคะเนี่ยสามเก้าและสี่หกนะคะนี่ คำชมลองดูไว้นะ เนาะเดี๋ยวจะงงทำไมมีสามตัวตัดตัวอันนี้ออกไปแล้วกันค่ะ เก้า สาม สองนะแปด สาม ห้า สี่ สาม เจ็ดนะคะสำหรับฮานอย VIP แคปไปแล้วเนาะ อ่ะจบไปแล้วกับแนวทางดีๆของเราเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่า วันนี้จะมาหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทาง แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะมีลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาก่อนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ